ต่างๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของคำขวัญนะครับที่ได้เอ่ยให้ได้ทราบไปช่วงก่อนหน้านี้นะครับ และนี่คืออีกหนึ่งริ้วขบวนนะครับในตอนที่สี่นะครับนำโดยวงดุริยางค์วัดป้อมวิเชียรโชติการามครับ
สำหรับในริ้วขบวนนี้นะคะก็จะมีน้องๆนะคะจากวงดุริยางค์โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการามนะคะรวมไปถึง หลังขบวนนะคะก็จะมีรถตกแต่งนะคะของแพรเล็กกีนี่เองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่ได้เข้าร่วมในริ้วขบวนนี้นะคะ อีกหนึ่งความสวยงามที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สีสันต่างๆนะคะจาก การได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมถึง เหล่าประชาชนทั่วไปนะคะที่ มีความศรัทธาแล้วก็หลั่งไหลนะคะให้การสักการะบูชากับองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะก็มาร่วมในขบวนนี้ ซึ่งต่อจากนี้นะคะท่านก็จะได้รับชมนะคะสำหรับขบวนแห่ของแพรเล็กกีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะคะที่สวยงามค่ะซึ่งขบวนนี้จะมีความพิเศษอย่างไร เราจะได้ชมกันนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นริ้วขบวนนะครับที่อยู่ในตอนที่สี่นะครับที่มีชื่อตอนสมบูรณ์พูนผลทุกคนสุขสบายนะครับก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็ชาวไทยรามัญนะครับที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเราครับ